สะดุ้งแรง อั้มพัชราภา เปิดใจครั้งแรก เผยสัมพันธ์ไฮโซพก ยังรักกันดีอยู่ไหม เมื่อวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางเอกซุปตา อั้มพัชราภาไชยเชื้อ มาร่วมพิธีบวงสรวงภาพยนตร์เรื่องทิดน้อย สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์รัชโยธิน พร้อมเปิดใจการกลับมารับงานหนังอีกครั้งในรอบ เจ็ดถึงแปด ปี และยังเปิดเผยถึงเรื่องที่ถูกแซวว่าว่าที่ลูกสะใภ้พร้อมหน้า หลังมีภาพคู่กับนางเอกรุ่นน้อง แต้วณฐพร แฟนสาวของนายประไนย น้องชายของหวานใจหนุ่มไฮโซพก เมื่อผู้สื่อข่าวถามว่าก่อนหน้าเห็นบอกว่าไม่ค่อยได้เจอกับไฮโซพก สาวอั้มก็ได้บอกว่าถ้าไม่มีอะไรนี่ก็ไม่ได้เจอกันค่ะ นานๆกินข้าวกันที เอาเป็นว่าเดี๋ยวคนก็จะถามว่าห่างกันอีก แต่จริงๆ สองสาม ปีแล้ว คือช่วงแรกก่อนโควิดก็จะเจอกันอาทิตย์ละ สามถึงสี่ วัน พอโควิดก็สิบวันเจอทีนึง บางทีก็สองอาทิตย์หรือเดือนหนึ่งค่ะ สมมุติว่าเขาไปเจอใคร เราก็ไปเจอใคร ก็ต่างคนต่างกักตัวแล้ว ต่างคนต่างระวัง และเมื่อถามต่อว่ามีคนแซวว่าว่าที่สะใภ้พร้อมหน้าพร้อมตา สาวอั้มก็ได้บอกว่าเรียกเพื่อนลูกชายก่อนได้ไหมคะ เวลาอ่านแล้วสะดุ้ง ก็ได้เห็นคอมเมนต์ต่างๆค่ะ บอกเลยสะดุ้ง แต่คุณพกเขาสะดุ้งด้วยไหมก็ไม่ได้ถามค่ะ แต่กับคุณแม่เราเจอบ่อยอยู่แล้ว อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ บ๊ายบาย